นี่นะครับเราอยู่ในบรรยากาศงานบวชของวัด โกมุตภัทรารามนะครับอ่างศิลา ชลบุรีนะครับ นี่นะครับ
เอาเรียงยาวเหรอ
นี่นะครับ เป็นการจัดขบวนง่ายๆนะครับ
ตัวเล็กเดี๋ยวตัวเล็กถอยไปยืนตรงนี้เลยตัวเล็ก นี่เลย
น้องแต่เอาดอก
หาไปหนึ่ง
อีกเรื่องอย่างว่าเป็นของกินได้ไหม
แม่เขาเสมอกัน
หมดน้ำเหรอ เพชรต้องอยู่หน้าสุดพี่โบ สุด
รองเท้าใส่มาเรียบร้อยยังครับรองเท้า
น้องไปบอกเขาใกล้ๆไปชี้เขาไม่เห็นหรอก
ในนี้จะมีนายกอยู่ ในนี้เนี่ยอาจารย์
แฟอยู่นี่
แฟนี่แฟ
แฟอยู่ที่ประตู
นี่ให้ป้าเอาไอติมเก็บไว้ให้คุณยายทำงานทำการยายฝากไว้ บ้าเหรอกว่าจะได้กินมันละลายแล้ว
ป้าตูอะไรโซโลหมดแล้วนะถั่ว ตามเป็น โซโล
เอาแล้วฉันต้องเดินข้างหน้าเหรอ
ก็เป็นครู
แล้วใครมีเด็กไหม คนนี้จะกินไอติมอ่ะ แต่ต้องถือลูก เอามานี่มาถือให้
ไม่อยากผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ
ทำไมมันไม่อยากถือไม่ได้น้องแต่ต้องทำงานด้วยทำงานก่อนแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว มองกล้อง ให้นุ๊กก่อนถ่าย
ก็เรียกกลางใหญ่
พี่ไม่เข้าใจ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะแม่มองกล้องแล้ว มา เป็นไร ก็เล็กนะ เดี๋ยวผูกเชือกใหม่ไม่ธรรมดา
หายางน้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พร้อมแล้ว
ไหนก็นำ มาแล้วมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ
คนแก่เยอะไม่ต้องเร็ว
เดินช้าๆเดินช้าๆเดินรอแถว
นี่นะครับเป็นงานบวชแบบเรียบๆง่ายๆเลยนะครับ
เนี่ยนักร้องทั้งนั้นเลยแต่นักโหไม่มีจริงๆนะ ไม่เป็นไรผมคอยเบรกไว้ให้
แฟร์มาอยู่เดินเดินเสมอไป
เดินมาเดินมาเดินมาเร็วเร็วเข้าลมเร็วเร็ว
ป้าเดินมาไกลๆหน่อยป้า ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากันเองอย่างนั้น ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเดี๋ยว เดินมาแม่เดินยังไม่ต้องรีบร้อนอุปทานยังมาไม่ถึง
จับมือหน่อย หนู ยืนแบบเมื่อกี้นี้ครับเดี๋ยวจะเดินรอบ
ข้างหน้าเดินต่อ
เดินรอบเลยครับ
ทำไมไหวต้องบอกกันสลับกันนะ เดิน เดินแล้วบ่นพุทโธพุทโธพุทโธ นะบ่นพุทโธพุทโธไว้ดังๆ
โต โอ้ย
ช้าหน่อยหนุ่มๆช้าหน่อย เขา อย่าไปเหยียบมันอย่าไปเหยียบมัน เขาทะเลาะกันเหร หลัง
เพชรเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันตกเพชรถือตรง
ไหนเพชรคนนี้นะ
ถือตรง
ไม่ต้องค่อยๆไม่ต้องรีบร้อนใจเย็น
ไอ้เป๊ะเย็น ไอ้เป๊ะ
รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งยังไม่ครบรอบรอบ ไม่หิวล่ะ อย่าถือได้ดี เสียหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย ทำไมเนี่ย กล้องเสียเลยอ่ะโอ้ที่เนี่ย พระตื่นแล้ว พระตื่นแล้ว เข้าโบสถ์
<laughs>
ยิ้มบอกยิ้มบอก ทำไมยอมครับ ไอ้คนนี้สมรวมดีจังเลย โอ้สมรวมนิ่งจริงๆเลยโอ้ยเขาโหขนาดนั้นนั่นนิ่งอ่ะ หาไม่จ้ะ ปล่อยเถอะเขาโหปลุกพระไม่เป็นไรหรอก
พี่โพเดินไม่ทันน้องลูก มาพี่เพชรมา
พอแม่เผลอแม่หน่อยเดียวเอาเลยนะ มันไม่สวยเดี๋ยว เขาจะไปใช้วันหลังไว้
มีแต่คนเขาตลกกันเลย
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา อันนั้นยังไม่ครบอันนั้นสองเลย อีกหนึ่งรอบ
พ่อเข้าไปข้างในเลย หลวงพ่อเข้าไปแล้ว เก็บได้หน้าร่ม ด้วยเข้าเลยครับเปลี่ยนโปรยทานรอด้านหน้าครับไม่ต้องเข้าไป
ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ได้ แม่เข้าไปอยู่ในแม่เข้าไปอยู่ใน
ครับผม อะอะไรนะครับ อ๋อของลุงโอเป็นคดีที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขา ไม่ได้ตังค์เขาก็โวยวายเอาอะครับ ครับแต่ใช่กันมีแอร์อยู่ประจำแล้วไม่ใช่คดีล่วงละเมิดอย่างที่เราคิดหรอก
แม่จะเป็นคนโปรยเหรอเอามานี้เอามา อย่างนี้
โอ้โหเป็นเด็กเขาว่าเป็นเด็กแล้ว
ก็อันเนี้ย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวโทรคุยกันครับผม
ขาไม่ดีให้หนู ค่ะหนูไม่ดีขาหนูไม่ดีหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว หนูไม่ไหวหนูไม่ไหว ไม่ต้องก้ม
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ไกลๆหน่อยไกลๆ ข้างหลังข้างหลัง
ได้แล้วพอเดียวพอ ขอบคุณครับ
มาอีกมาอีก ข้างหลังข้างหลัง
หมดยัง ที่เป็นรูปแบบ
ข้างหลังข้างหลังหน้าข้างหลัง หมดแล้ว เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยว
พ่อกับแม่พ่อกับแม่มาแล้ว
แม่
ได้แล้วพอเดียวพอ ขอบคุณครับ
มาอีกมาอีก ข้างหลังข้างหลัง
หมดยัง ที่เป็นรูปแบบ
ข้างหลังข้างหลังหน้าข้างหลัง หมดแล้ว เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยว
พ่อกับแม่พ่อกับแม่มาแล้ว
แม่
เว้น
แม่มาได้จูงไว้ เอาปล่อยลงปล่อยลง
ตรงนี้ก็ได้อยู่